อีกหนึ่งจุดที่ต้องขอขยับไปดูเพราะมีความเคลื่อนไหวน่าสนใจ พี่กันจอมพลังได้ภาพมาเขาบอกมีสายลับทุกมีสายลับด้วยเหรอกันจอมพลัง
เอาคุณ
สายส่งภาพมาให้ว่าตอนนี้เขมรรุมสร้างบังเกอร์ริมถนน K5 ติดสระแก้วนะคะ
เฮ้ยอันนี้น่ากลัว
เยอะมากจนคิดว่าตอนนี้เป็นร้อยบังเกอร์แล้วพี่กันเคยไปดูบังเกอร์เขมรตรงฐานที่แถวแถวสุรินทร์ที่พี่กันตกใจมากหุมสร้างแบบสารพัดสิ่งเลยทั้งสร้างเป็น2ชั้นสร้างใต้ดินยึดด้วยแนวคูเลตล่าสุดเขาบอกว่าสายส่งมาบังเกอร์เขมรผุดเป็นร้อยนะคะแถวแถวถนน
อุ้ย
K5 น่าจะอยู่ใกล้กับแถวแถวหนองยะแก้วพี่กันบอกว่าไงรู้ไหมผมมาสร้างบังเกอร์มาเยอะมากยังทึ่งเลยเขมรสร้างโคตรไวหยุดรบไปไม่กี่วันทำได้เยอะน่าตกใจ ผมเลยบอกว่าอย่าไว้ใจเขมรนะและอย่าเชื่อว่าเขมรมันจะหยุดให้เร่งทำของเราให้พร้อมล่าสุดวันนี้เดินทางไปคุยกับชาวบ้านที่หนองยะแก้วเพราะหนองยะแก้วก็ติดกับถนนตรงนี้แหละค่ะฝั่ง K5 หนองยะแก้วเป็นพื้นที่ที่ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านมารวมตัวแล้วก็สาวลวดหนามหีบเพลงของเจ้าหน้าที่ของเรา ชาวบ้านบอกว่า อยู่ติดกันกับตรงนี้แหละแต่อะไรรู้ไหมชาวบ้านไม่กังวลหรอกทหารไทยเก่งกว่า ส่วนทหารเขมรตรงนี้ไม่ใช่ทหารมืออาชีพ วิจริงเหรอคุณพี่ก่อนหน้านี้หนองจานก็เดือดเหมือนกันนะ <laughs> เขาบอกพวกทหารเก่งๆน่าจะอยู่ทางฝั่งของอีสานค่ะแต่ของสระแก้วไม่ใช่ทหารมืออาชีพแล้ววันๆนะมันไม่มีแรงรบหรอกข้าวไม่มีกินโอ้โห นี่ก็ขิงอีกเขาบอกฝั่งนู้นไม่มีเสบียงแต่ทหารฝั่งไทยมีแต่ชาวบ้านเปิดโรงครัวทำกับข้าวให้อาหารไทยคุณผู้ชมคะทหารไทยนี่ไม่ขาดแคลนเลยนะในแต่ละวันของดีๆทั้งนั้นต้มยำปลาช่อนลุยสวนข้าวมันไก่ได้กินแต่ของดีๆเพราะคนไทยค่ะเรารักทหารไทยเราส่งกำลังบำรุงให้เขาทุกวัน
มันสร้างอยู่ข้างถนนเคหาไปไหน
เออไม่มันเคหาครับ
ถนนเคหา
ที่หาอยู่ไสวะ
เคหานี่
เคหา
เล
มัน
ถนนลาดยางดีที่เอาความไปคุด
ยตำบล เ
โอ้พุ่นเนาะโอ้
รบกันเนี่ย
ลยตำบลหาไปแล้วก็ไปโอบิ
ไก่อันนั้น ที่มันเนาะ
นั่นแหละก็เอิ้นถนนเคหา
เจียนมันสิไปเขาเป็น โอบิเจียน
อันนั้นที่มัน
ของมันจังสี่แล้วก็เอิ้นถนนเคหา
บังเกอร์มันเฮ็ดซ้ำนี่ บ่ทันเฮาดอกภาษาบังเกอร์มันกระจอกของเฮาเฮ็ดเฮามีรถเนาะภาษามันดอกคนขนอยู่เบิดปีว่าแล้วมันดอก
ครับ
บ่ย่านดอกตัวมันสร้างแล้ว
ก้อยกับวัวกวนเจ้า
ตัวมันเฮ็ดแล้วนั่นเฮาไปฮอดนี่งี้แล้วแล้วจะไปย่านมันหลายจุดกระซามถึงหลายจุดของเราก็มันไม่ทันเราหรอก
และจุดกระซังมันจะที่ไปย่านนั้นทหารเขมรนั่น
ถามว่าเรากลัวไหมเราไม่กลัวหรอกเพราะว่าครับทหารเราเก่งกว่ามันอยู่แล้ว
เรามั่นใจทหารไทย
ใช่
ใช่
โอ้
ทหารเรายังไงเราก็
โอ้ยทหารเขมรมันบ่ได้ฝึกอีพอยมันจับมาเป็นซื่อ
ทหารบ้านเรามีกับข้าวกินได้ทหารบ้านมันกินแต่มาม่ามันจะออกเหลืองตายอยู่แล้วนั่น
มันกินข้าวแห้งอยู่บ้าน
มันกินข้าวแห้งมันอมเม็ดข้าวแห้งมันจะตายอยู่แล้วนั่นน่ะเห็นไหมมันมีแรงที่ไหนเห็นไหมนั่นน่ะ
โอ้ยใหญ่หัวตัว
ครับ
ทหารบ้านเรากินแกงอยากกินอะไรก็ได้กินเด้อ
แหมคุณพี่
ได้ทีเนาะ
พูดได้แหละตอนนี้เราก็พูดได้เนาะเพราะที่ผ่านมาแล้วมันผลงานมันประจักษ์คุณเข้าใจไหมคุณเข้าใจผลงานมันประจักษ์ไหม
ใช่ใช่ เข้าใจเข้าใจเห็นกับตา
มันเห็นกับตาเนื้อมาแล้วว่าทหารบ้านเราน่ะ
อืม
กินดีอยู่ดีทหารบ้านมันอ่ะไม่มี
ใช่ค่ะ
รับประทาน
อืม
ถูกไหมล่ะแล้ววันนี้คุณผู้ชมฮะถามว่ามันน่ากลัวไหมถ้าพูดกันตามแบบตามหลักจริงๆนะ เปิดภาพของพี่กันจอมพลังขึ้นมาหน่อย K5 ถนน K5 คุณจำสะพาน
อืม
K5 ได้ไหม
อ่ะใช่ค่ะ
ที่ไทยเราบึ้มมาคุณผู้ชมนั่นคือถนนเส้นเดียวกันที่เขาใช้
ใช่
ส่งกำลังบำรุงแล้วจะบุกในส่วนของหนองจานก็ได้หนองย่าแก้วก็ได้คลองแผงตาพญาก็ได้เพราะมันเป็นถนนที่ขนานกับสีเพน
ส่งกำลัง อ๋อแล้วตอนนี้ก็เลยเหมือนกับสร้างบังเกอร์ขึ้นมาเลียบถนนมาอีกทีนึง
เลียบถนนไปเลย
อืม
วันนี้ฮะคุณผู้ชมและคุณผู้ชมเห็นหลุมใหญ่ๆนะไหมผมมั่นใจว่าหลุมใหญ่ๆน่าจะเป็นปืนใหญ่ของเราที่แบบบึ้มทิ้งไปแต่เขาบอกบังเกอร์เนี่ยถ้าซูมไปเนี่ยนะแหมทีมงานเราไม่ได้ซูมมาด้วยเนาะเป็นบังเกอร์อิฐ
อืม
บังเกอร์ปูนทั้งนั้นเลยนะฮะคุณผู้ชมที่เตรียมเอาไว้เอาแหละ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวล วันนี้เองก็เห็นมีการบอกเหมือนกันบอกว่าก็เตรียมความพร้อมทหารบ้านเรานะเตรียมความพร้อมเอาไว้ในทุกๆด้านเหมือนกัน
ทหารก็พร้อมชาวบ้านก็พร้อมแล้ววันนี้ก็มีข่าวดีสำหรับชาวบ้านเรื่องหนึ่งเงินเยียวยาครอบครัวละ 5,000 บาทครัวเรือนละ 5,000 บาท
มาแล้วเนาะ
เข้าบัญชีแล้วค่ะคุณผู้ชมคะก็เห็นบอกว่าพอเขาได้ SMS กันชาวบ้านก็ดีอกดีใจเพราะอะไรรู้ไหมถ้าสมมุติว่าถึงเวลาจะต้องอพยพอีกรอบ3หรือจะต้องอะไรอีกมันก็จะได้พอมีตังค์แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่อพยพมาใช่จ้า
ไปดูลุงหลอดหน่อย หมดตู้เลยเหรอ โอ้
เปิดภาพชาวบ้านสักนิดนึง เราไปที่แถวแถวธนาคารค่ะ ในเมือง ในตัวเมืองอ๋อแล้วก็ถามกับชาวบ้านเขาบอกว่าอุ๊ย คือหมู่บ้านชายแดนเนี่ยนี่ก็เพิ่งทราบตู้ ATM อ่ะมีที่เดียว ที่หนองเสม็ด ชาวบ้านก็ต้องออกจากตรงนี้ไปกดที่ตู้นั้นทีเนี้ยทั้งหนองจานทั้งหนองยะแก้ว มีกดอยู่ที่เดียวเงินมาเลยหมดตู้คุณศรัทธาเล่าให้ฟังมันไม่พอก็บอกว่าดีใจอ่ะได้ก็ดีอ่ะนึกออกไหมพอช่วงที่ผ่านมาก็อพยพบ้านก็ไม่ได้กลับเงิน้งานก็ไม่ได้ทำแต่นี่มันต้องใช้ทุกวันนะปากท้องมันก็ต้องใช้เงินก็ไม่รู้ถ้าสมมติมีรบรอบ3มันก็จะได้มีเงินก้อนนี้ค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะลบเมื่อไหร่นะไม่รู้จะหมดก่อนหรือเปล่าฟังเสียงชาวบ้านดูหน่อยวันนี้แห่กันมากดเงินจนหมดตู้เลยค่ะ
โอ
ระบุจำนวนถอน5,000
มันจะออกไหม
โอ้ ตู้เงินน่าจะหมดเลย
<laughs>
เราได้ตอนกี่โมงครับพ่อ
ประมาณ ช่วงเที่ยงเนี่ยครับ
ครับแล้วอยู่หมู่บ้านไหน
หนองยาแก้วครับ
อ๋อหนองยะแก้วแสดงว่ารอมากี่วันแล้วครับเนี่ย
ครับ ก็ตั้งแต่นู่นแหละ
อ๋อธันวาแล้วมานี้ก็ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
โอ้โหเงินออกแล้วเราจะกดทั้งหมดเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ
เอาไปทำอะไรพ่อ5,000นี้
ก็เอาไปใช้จ่าย งวดรถ
อืม
ค่าไฟ
ครับ
ค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อบ้านอยู่กันกี่คน
อยู่คนเดียวครับ
รอบสามกังวล
5,000ต้องมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ รอบ3กังวลไหมก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่เพราะวันนี้ก็บอกว่าทั้งหมดทั้งมวล มันน่าจะเป็นเงินเยียวยาเบื้องต้น 5,000 บาทวันนี้ถอนก็จะหมดตู้นะฮะป้าหลอด บ้านหนองยาแก้ว วันนี้บอกอุ้ยรู้แล้วเงินเยียวยาเข้าบัญชีเพราะเดี๋ยวนี้มันเด้ง
อืม
เขาบอกมันเด้ง
SMS นี่
มันเด้งขึ้นมาตริ้งขึ้นมานี่ช่วยเหลือ 5,000 บาทนี่ยอดคงเหลืออยู่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ได้มาแล้ว 5,000 เลยบอกว่าไม่เป็นไรได้ข่าวมาเหมือนกัน
หืม
เงินมาหมดตู้
อืม
ฉันไปฉันก็ต้องเสียค่ารถใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าไปปุ๊บอ้าวเงินหมดตู้เสียค่ารถไปค่ารถกลับอีกอุ้ยมันฟาวฉันเก็บไว้ก่อนก็ได้รอให้เขาเอามาเติมเงินก่อนแล้วฉันค่อยไปกดลองฟังเสียงป้าหลอดดูฮะ
ครึ่งเอ้า 10 นาทีที่แล้วนี่
เออ อืม นี่ละ
เงินเข้า
กองช่วยเหลือนี่เดี๋ยวผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
นี่ 5,000 บาท
ยอดคงเหลือโอ้ ปัติโตได้เขาทุกคนบ่
จ้าทุกคน
เขาสิไปเบิกมือนี้บ่
บ่ได้ไปเบิกเฮ็ดหยังเอาไว้รอบสาม <laughs> เอาก็เอาเพื่อไว้แล้วเนาะเนี่ยว่าสิมีรอบสามเราก็ต้องเพื่อรอบสามตัว
เอ้ารอบสาม อ๋อกังวลนะว่าสิ
กังวลแล้วเนาะ
รอบสามอาจสิมาไวๆนี่
จัก มันก็กังวลไว้แล้วเฮาก็ย้านไว้ละ
มันเงียบๆได้ทรงนี่
จ้าจักตอนใดก็บ่ฮู้แต่เฮาก็ อันนี้ไว้
นี่เก็บเอาไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวมาปุ๊บเดี๋ยวต้องไปถอนเพราะไม่รู้เหมือนกันว่ารอบ3จะมาไหม
คุณผู้ชมเห็น คุณรู้ไหมว่าเห็นแบบเนี้ย เห็นชาวบ้านเขายิ้มออกยิ้มได้แบบเนี้ยให้กำลังใจทหารแบบเนี้ย บ้านเรือนเขาเสียหายมากเลยนะ คือวันเนี้ยที่หนองจานหนองยะแก้วอะไรเนี่ยขอดูเรื่องความเสียหายสักนิดนึงนะคะยังเคลียร์ไม่หมดนะคะไอ้ BM21 ที่ยิงกันเข้ามาโดยเฉพาะที่หนองจานเนี่ย ก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าเปิดแล้วบางส่วนเคลียร์ทุ่นระเบิดแล้วบางส่วนก็ยังมีบางส่วนที่เคลียร์ไม่เสร็จ บ้านเรือนเขาเสียหายถามว่าสมมุติ บ้านมีบ้านหลังเนี้ยบ้านของคุณอมรเนี่ยนะ อันนี้น่าจะเป็นบ้านเจรัตหรืออะไรใช่ไหมบ้านคุณอมรสมมติบ้านชาวบ้านธรรมดาเลยเสียหาย ยังไม่มีเงินเยียวยามาถึงเลยอะเรื่องซ่อมบ้านอะวันนี้เงิน 5,000 เป็นเงินของ ผู้ที่หนึ่งครัวเรือนที่อพยพออกไปแต่ตรงนี้ค่ะหนึ่งบ้านพังยังเข้ามาอยู่ไม่ได้นึกออกใช่ไหมแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเอามาซ่อมจะอะไรยังไงเมื่อไหร่จริงๆเป็นห่วงเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านเหมือนกันฟังเสียงคุณอมรดูสักนิดนึงนะคะบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาเข้ามาแล้วมาสำรวจความเสียหายบ้านพังทั้งหลังเลยน่าจะได้สักประมาณ 200,000 ตุ่มก็แตกดูสิแต่ยังไม่ได้นะ
อันนี้มาจาก BM21 นะฮะอันนี้ของจริงเขมรดูไว้นะจ๊ะเนี่ย BM21 ของคุณทำร้ายบ้านเรือนพี่น้องประชาชนอันนี้ของจริง เห็นบอกว่าบ้านพังทั้งหลังดูสภาพบ้านข้างนอกหน่อย วันนี้คุณอมร
โอ้ยตาย
ดูอันนี้โอ่งแตกจริงฮะไม่ได้ไปทุบแตกแล้วไปสร้างเรื่องเหมือนใครบางคน เห็นบอกว่าหายไปทั้งหลังเพราะ BM21 ลงกลางบ้าน2ลูก แล้วก็รอบบ้านโดนอีก5ลูกนั่นหมายความว่ารอบบ้านตรงนี้โดนไป7ลูกฮะไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ชิ้นเดียวลองฟังเสียงคุณอมรดูฮะ
ขุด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 ก็เอาน้ำไปเทแล้วก็เอารถไถมาลากขึ้นเอารถไถบ้านผู้ใหญ่แล้วไปลาก
อืม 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 อ๋อ
เพิ่งมาเจอ
ปืนข้อบ่
โอ้ยก็สิบักบีเอ็ม21บอกบักใหญ่ท่อขาพุ่
อ๋อมันระเบิดยัง
นยาวระเบิดแล้วแต่มันที่เหลือไอ้นั่นมันนะเขามาเอาออก
ระเบิดยัง อ๋อ ครับ ครับคนนี้บ้านแม่นี่ถือบีเอ็มบ่
จ้ะ บีเอ็ม
หายทั้งหลังเบิดเบิดหลังเลย
เบิดหลังแถวหน้าแม่ยังมีแต่หลุมใหญ่ๆปันบอเลย6 7 8หลุมคอกหัวนี่พังหลายหลายก็ให้แค่5,700มันสิคุ้มค่าอีหยังลูกลูกปืนตกลงในหัน
เออ ครับ
เขาก็ว่าบ่มีบ้านเด็กทีไปก็บ่มีคนไปเบิ่งให้ดอกเขาก็ตีราคาให้จบเลยถ้าเสียหายทั้งหลังได้230,000นะแต่
อืม อ่า
230,000มือที่แม่ไปเซ็นนั่นก็อยู่อำเภอแต่เขาสิมีตัวเงินให้แม่เห็นมันมีแค่ 80,000 80,000แต่เขาว่าสิมีหน่วยงานจากจังหวัดมาอีกจ้ะ
ครับ อืม เอา เพิ่ม อืมอัน200,000สิได้มือใดเขาบอกบ่
บ่ฮู้ได้ลูกบ่มีคนบอก
12,000จากมูลนิธิอื่น
จ้ะ
อ๋อโอเคครับ
มูลนิธิเมื่อวานแม่ไปรับอยู่จ้ะ
แสดงว่าแม่นี่หลังเดียวที่ถูก
มังเดียวแต่พวกที่อันนี้เสียหาย แบบ 70% 20% 30% นี่มันต้องมีจากไล่20ก็ไล่มั้งน้องจานน่ะ
อืม อืมแต่100%นี่แม่ผู้เดียว
เนี่ยค่ะคือวันนี้เนี่ยก็เลยขอบอกเป็นกระบอกเสียงผ่านในป้านิดนึง
จ้ะ
<laughs> คือรู้แหละว่าทางการเขาก็ไม่ทิ้งหรอกเนาะชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบแต่วันนี้คำถามก็คือเมื่อไหร่เขาจะได้เอาเงินก้อนนี้มาซ่อมบ้านเขาที่ได้รับความเสียหายเพราะมันเข้าไม่ได้บ้านยังเข้าไม่ได้เลยมันอยู่ไม่ได้
เออ โอ้ยยังเข้าไม่ได้เลยคุณ ยังเคลียร์ ยังเคลียร์เนี่ยหลุมเนี่ยไม่รู้ข้างในมี BM ป่ะเนี่ย
แล้วคนเราเราก็อยากอยู่บ้านเราใช่ไหมล่ะนั่นต้องไปอยู่ตั้งแต่ปีใหม่อันนี้จะเดือนนึงแล้วนะคะมกราคมยังกลับเข้าบ้านไม่ได้ฝากเจ้าหน้าที่นิดนึงนิดเดียวเขาบอกว่า
โอ้ อืม
200,000 แต่ไม่รู้ตอนแม่ไปเซ็นตอนนั้นเขาบอกมีแค่ 80,000 แล้วเป็นหลายหน่วยงานรวมกันด้วยนะเพราะฉะนั้นฉันจะต้องตะเวนไปรับเนี่ย1
อ้าว
2 3 4ที่ เงินจะเอามาซื้ออุปกรณ์วัสดุก่อสร้างเมื่อไหร่มันจะได้ซื้อมันยังไม่รวมเป็นก้อนสักที
นี่ว่าจะออกจากหนองจานหนองยาแก้วนี่ไม่ได้ออกนะเนี่ย
นิดเดียวจริงๆฝากเรื่องนี้นิดเดียวเพราะว่าตอนนี้เงินที่เขาได้คือ
เออ เออ
5,000 บาทนะคะ
อืม
ไม่รู้จะไปทำอะไรเลยไม่รู้จะใช้หมดไหมดูซิวันนี้บ้านพังทั้งหลังเลยนิดเดียวแค่เรื่องนี้ฝากเจ้าหน้าที่ด้วย